ก็ไม่เอา
ทำไมมึงไม่ตามมึงไม่ขึ้นทำไมมึงชอบเดินไป ในที่ที่แบบไอ้เหี้ยเขาดักได้อะ
ฮัลโหลหน่อยได้ยินปะ
ได้ยินเสมอถ้าเธอต้องการ
ถุย อืม
ชิบหายละ
โอ้ที่เดียว
ตั้งตั้งหลายรอบนะ แบบ เฮ้ย ทำไมมึงไม่ตามมึงไม่ขึ้นทำไมมึงชอบเดินไป ในที่ที่แบบ ไอ้เหี้ยเขาดักได้อะ ทำไมมึงไม่ตามมึงไม่ขึ้นทำไมมึงชอบเดินไป ในที่ที่แบบ ไอ้เหี้ยเขาดักได้อะ ทำไมมึงไม่ตามมึงไม่ขึ้นทำไมมึง ชอบเดินไป ในที่ที่แบบ ไอ้เหี้ยเขาดักได้อะ คือกูคิดว่ามันจะเดินตามกูไปไปล็อกข้างบนนะ แล้วเดินแยกให้ให้หมีไปล้วงได้ง่าย
ฮัลโหลหน่อยได้ยินปะ
ฮะฮะฮะได้ได้ได้
ฮัลโหล โอเค
ทำไม
อ่าไม่มีอะไร ถามว่าได้ยินเปล่า
ได้ยินเสมอถ้าเธอต้องการ ได้ยินเสมอถ้าเธอต้องการ
ถุย
<laughs> แต่ก่อนมันจะมีไอ้ที่ไอ้ที่มันกดสุ่มเจอต่างประเทศด้วยใช่ป่ะพี่ เราเคยเล่นอ่ะใช่ป่ะ
อืม
นั่นก็มันนะเราเจอเวียดนามอะ <laughs> ตัวมันสวยอยู่
เออเมดช่วยตามตามหน่อยได้ไหมครับผมฮัลโหลเมด
ผมผมดึงบัฟแดงอะนะพี่
ช่วยมาช่วยมาตีคิมตรงนี้หน่อยได้ไหม โอเคขอบมากครับ
พวกคุณไปกัน
ให้หน่อยไปเช็คไปไปเช็คบัฟแดงหน่อยดิ
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
เออ
ดึงมาให้แล้ว มาฮายาเตะ เจ็บนะนะ
น่าจบบนนะ วอขาดวงด้วยจบบน เอาเอามาเอยเอามังกรเอามังกร ใช่ใช่ รอเอยรอดักกลางเลยครับรอดักกลางเลย
เอ้ยผมเคลียร์ร่างดีกว่าพี่
เอย
ผมไอ้โลมโลมมันไม่ไปนะโลมมันไม่ไปนะ
เรียบร้อยแล้ว
อืม ล่างสอง
แจกหนึ่ง
ทำไมโค้ดไปเล่นอย่างนั้นล่ะโค้ด
โทษทีไม่ไม่ได้มองป่าเมื่อกี้คิดว่า ได้ป่ามาดักไอ้ดักปูไงเพราะว่าเห็น เมจพร้อมเมื่อกี้ ไม่ไม่ได้มองป่าเมื่อกี้คิดว่า ใช้ป่ามาดักไอ้ดักบูไงเพราะว่าเห็น เมจพร้อมเมื่อกี้ ที่ผ่านละ
อ้าว โป้ง
เมดผมพึ่งคุณอยู่เมด
ผมยิงเจ็บเยอะมากเลยนะพี่ครับพี่รู้เปล่า
อืม
ทำไมทีมเรามันสุดจังวะ <laughs> ไม่ได้สักตัว <laughs> โอ้ยสักตัวเหอะ โอ้ยสักตัวเหอะ <laughs> เอาหมดเลย แค่ แครี่สายซับ
เมื่อกี้ เมื่อกี้นี่แบบ รอเลี้ยวสวยมากสวยจริงๆสวยมันหน้าตาวะเนี่ย
แครี่ เยโด ผู้หญิงเหรอผู้หญิงเหรอเดี๋ยวเปิดไมค์ก่อน
ไม่รู้
แครี่ใส่ซับว่ะพี่ผมอะ
อ๋อครับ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 
สลับเลยไหมสลับเลยไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอามังกรก่อนเอามังกรก่อน เดี๋ยวจะโซนให้เพราะว่าข้างบนคงไม่น่ารอดละ
ไม่พร้อมจะ
เอ้ยคีล่าใช่ไหมสกิลไหม
เดี๋ยวที่สื่อกันก่อนเนาะ เหนื่อยกันนะจ๊ะ
นั่นแหละครับผม
ลมลมมันถอยแล้วลมมันถอยแล้ว
คิดว่า
โอ้โหไม่ได้อีกเลย
เนี่ย
โอ้ทีเดียวโอ้ทีเดียว
เนี่ยเนี่ยอีกตัวนึงเนี่ยคลิกหน่อยสิ
ไม่ถามเลย
กูเนี่ยเจ็บ
เนี่ยเนี่ยเอาป้อมเนี่ยอะไรเนี่ยไอ้หน่อย
ทีเดียวกี่ตัวแล้วเนี่
เจ็บเจ็บ
ย กี่ตัวแล้ววะ เพิ่งฆ่าได้สองตัว โอ้โหทีเดียวก็ไม่คิดว่ามันจะอยู่ในนั้นนี่หว่า เอ้า
อะไรดีวะ โอเคตีล็อกแล้ว ตีตีตีให้เอ
สวย สวยพี่สวย สวยพี่สวย เฮ้ย จังหวะสุ่มเสี่ยง สวยพี่สวย
อึดอัดหรือเปล่า
โอ้โห สุดยอด
สวยพี่สวย
พูดกันไม่เลย
สวยพี่สวย สวยพี่สวย โอ้โห
พูดที
โลกี้ทำไมอ่ะ
ก็พูดไปหน่อยวะ
เย็ดแค่ สวยพี่สวย
อึดอัดหรือเปล่า
สวย <laughs> มันดีครับอย่างนี้
หิวโหยอะ
โทษที
เจ็บแม่
ไม่ไม่ได้
ฟิกเข้าไปเลย
โอเคไอไอหน่อยมาแดงมาแดงมาแดง
ผมชอบเขียว ผมไม่ชอบแดง พี่ก๊อฟไม่รู้มุกอีก
ปล่อยตายสัตว์
เอ้า ไล่ผมมาทำไม
ไอไอหน่อยมาแดงมาแดงมาแดง
คีล่ามันตังสามพันสามเอง
แล้วพี่
กดซะ
พี่ผมมาทำไมพี่ก๊อฟเมื่อกี้
นั่นเด็กกูจะให้มาเอาแดงอ่ะ
แล้วพี่แย่งผมอะ เอาดู
เอาก็มีคนเอาอ่ะ
แย่งหมดเลย โอ้
ปัด
ทั้งแดงทั้งมังกรเล็ก โอ้
กูด่ามึงดีเลย
ทั้งแดงทั้งมังกรไม่ต้องมี ไม่ต้องมีข้าพเจ้าได้เกมนี้
สัตว์
นี่นะลิปโป้ลิปโป้เนี่ย วัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
โอ้โห
โอ้ยปืนนี่โหดนะเนี่ย
ทีมนี้มันเข้มจริงๆเลยเนี่ย
แน่นอนนานๆทีจะเจอแบบนี้เนาะ
โทษที
ใช่นาดีเจอเอยเจอทีมแบบเนี้ย
ไม่เหมือนตามเมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้
<laughs> เรียกเหนื่อย
ไปทั่วหมดเลยเกมนี้
เหนื่อยจริง เลี้ยงเลี้ยงกว่าได้เกิด
เพื่อนเพื่อนเดี๋ยวดูอะไรนะดูดูอะไรดูอะไร
ลำบากมาก
ดูอะไร
เอ้ยกูไม่จ่ายแล้ว
<laughs> อะไรวะ
ดูอะไรเพื่อนดูอะไรบอม ดูอะไรดูอะไรไว้ดูไว้ดูไว้ ดูอะไรจำเพื่อน
ผมจะจำด้วยโอ้ย
ดูอะไรจำ
ดูแล้วจำนำไปใช้ นี่ดูปืนดีกว่า ปืนโหดจะตายเกมนี้
เข้าว่ะโดนลัดเลยกู
ไปดูเมดดีกว่าเมดเจ็ดหนึ่งแล้วอ่ะ
เยโต้โอ้ย
ยังโหดอ่ะ
ผมเจ็ดศูนย์ยังไม่พูดเลยนะพี่ครับ
ดูอะไรจำ อืม
จบแล้ว โอ้ยังสุด
อะไรจำ
เก้าศูนย์นะไวโอนะ
จริง
ไม่อยากจะพูดอะไรหรอก เออ
เออ
ก็
เบื่อเบื่อแต่ขี้ฟันจริงๆเลย
ก็เก้าศูนย์นะ นะครับน้องๆ เก้าศูนย์